สวัสดีครับ น้องชื่อซุลก็อรนัยน์นะครับ น้องชอบเล่นค่อยเล่นกันนะ เจ็บแล้วพอแล้วพอแล้วหัวเด็กเอ้ย พอแล้วพอแล้ว เล่นสนุกมากเลยวันนี้มีสุรินทร์
สัปดาห์หน้าดู
นั่งเล่นเกมอยู่ด้วย ดูไม่สนใจหลานเลย
เอ้ยไม่เจ็บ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 
ไหน มามามาไม่สนใจดีนักใช่ไหม มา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 เดี๋ยว
อันนี้
โป๊กเข้าไปเป็นไงล่ะ ไหนสุรินทร์เล่นอะไรอ่ะผมขอดูด้วยสิ อืมนี่แน่นี่แน่นี่แน่ไม่สนใจดีนัก กินเปล่ากินด้วยกันเปล่า
เลย วนโบ
โอ้เต้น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 โอ้ยเล่นอยู่สนุกอยู่คนเดียวโอ้ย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  โอ้ยหมดสภาพแล้วนี่กินนมนอนดีกว่าบ๊ายบายฝันดีครับ